ครับ สวัสดีเย็นๆนะครับ ช่วงวันที่ 20 นะครับ 20 สิงหาครับโอ้ยมื้อเช้านี่ฝนตกแห้งครับ ฝนตกอย่างแรงครับ อุปกรณ์ออกมาบ่เบิดพี่น้องนะครับ ได้ไปเอามาเพิ่มครับ ตัวนี้นะครับเป็นเซตของ rt100 นะครับ rt100 นะครับ จะมี เห็นปะครับผานตาดอกบัวงามๆพี่น้องนะครับ เห็นบ่ขาดครับอุ้ยยังบ่ได้ใส่งานเลยครับ มาเบิ่งล้อครับ ของแท้ครับ ของแท้ของแท้ โอ้ยผมว่ายังถ้าละเหยียบตุ่มอยู่นะครับนี่ ยังไม่เหยียบตมนะครับ นะครับ ยังไม่เหยียบตมพี่น้องเด้อโอ้ยหนาครับ เล็บหนาว่ามันพญาครุฑนะครับ เล็บหนาเหมือนพญาครุฑนะครับ ตัวใต้ก็ถือว่าโอเคครับ อีกตัวหนึงนะครับ เป็นเซตของนะครับ ET 95ครับ มีคาดนะครับ มีผานพร้อมนะพี่น้องเด้อแล้วกับล้อเหล็กครับ มือเสาได้ล้อเหล็กมาอันเดียวครับโอ้ยเซตนี้ครับพร้อมอุปกรณ์นะครับ
อุปกรณ์คาดผาน
พร้อมอุปกรณ์คาดผานครับขาตั้งพร้อมนะครับมาอย่างมาเบิ่งครับ มื้อเช้านี่บ่มีโอกาสได้รีวิวครับเพราะว่าฝนตกครับนะครับโครงบิ๊กจิ๋วมิเลเนียม2009ครับโอ้ปะปูประดามนะพี่น้องเด้อพร้อมใช้งานครับ สายบิ๊กจิ๋วครับบ่ควรพลาดครับเครื่องนี้ครับ เครื่องเดิมๆนะครับเดิมๆครับบิ๊กจิ๋วรุ่นนี้ถือว่าเห็นไหมครับสติกเกอร์ครับโอ้ยรับประกัน 3 ปีครับรูปสร้างยั่งๆครับ มาพร้อมกับยางแท้นะครับเด้อยางแท้ครับตัวนี้ครับยางแท้ครับบ่แม่นยางรอพี่น้อง เห็นไหมครับสีสันครับน็อตไม่เคยแกะนะครับใหม่จากรถสดจากใต้ตารางเฮือน <laughs> คือสโลแกนของเรามาเบิ่งครับพี่น้องไม่ได้บอกเล่นนะครับใหม่จากรถสดจากใต้ตารางจริงๆหัวเพิ่นหัวตะไถหน้าแล้วพี่น้อง เก็บเขาใต้ตารางครับโอ้ยหายากนะครับซูมือนี่คงสภาพนี้นะครับ หายากแล้วนะครับ มือบกุ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มือยังสวยๆครับ ไม่กุ่นนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ ET 95ครับโอ้ยพี่น้องกันครับ <laughs> เพื่อนใกล้ๆกันครับเหมามาถึงสองเครื่องเลยครับนะครับล้อยางก็ถือว่าดอกสวยครับตัวนี้ครับโครงสิงห์สยามครับ สิงห์สยามทะเลกรุงเทพนะครับ เกียร์เขาได้ทุกเกียร์เลยพี่น้องเด้อนะครับผมทดลองแล้วครับ เขาได้ทุกเกียร์ เห็นบ่ครับบ่ผูบ่ดามเด้อเฮ้ย
สยามหัวพี่วี่
มา
อย่างว่าหอยเว้นแล้ว
มึงมันบ่ถูบ่ดามมีดามหมองนึงครับพี่น้องครับนี่ครับ เจ้าของคนดามมาให้เรียบร้อยนะครับโอ้ยเหล็กครับเขาเรียกว่าเสริมแกร่ง เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ แต่ว่าบุ้ยหัวมีซึมนะพี่น้อง เห็นไหมครับ แห้งๆเลยนะครับ แห้งสนิทสิทธิ์สายหน้าครับเพิ่นยังใส่งานอยู่ครับ โอ้มันออกรถสมครับ ออกรถสม ขายครับเพื่อนติดกันนะพี่น้องเด้อนะครับเธอสิไปอ้อยเอามาได้ครับ ต้องใช้วาทศิลป์ครับ <laughs> ต้องใช้วาทศิลป์ครับ สวยงามคันนี้ก็สวยนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ เดี๋ยวแจ้งราคาลงในเพจนะครับ โนนไทยรถไถมือสอง สวัสดีครับ โอ้ยฝนกำลังสีมาอีกแล้วครับ